สวัสดีค่ะ จากร้าน Makerace Shop นะคะ วันนี้จะมารีวิวสินค้าเป็น Android วิทยุ เจ็ด นิ้ว free size นะคะ ติดตั้งกับรถ Honda Jazz นะคะ วันนี้ลูกค้ามาอัปเกรดวิทยุนะคะ จากจอเดิมที่มาจากศูนย์ ตอนนี้เราเปลี่ยนอัปเกรดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ จะเป็นหน้าจอ สองดินของวิทยุ Android นะคะ หน้าจอ เจ็ด นิ้วนะคะ หน้าตาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูฟังก์ชันแล้วก็วิธีการใช้งานของตัว Android ตัวนี้จะเป็นแรมสอง รอมสิบหกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูฟังก์ชันแล้วก็วิธีการเล่นนะคะ เล่นการใช้งานง่ายๆนะคะ เหมือนโทรศัพท์แท็บเล็ตเครื่องหนึ่งเลยนะคะ เข้าที่หน้าแอปเมนูนะคะ เมนูก็จะมีหลักๆก็จะมีวิทยุนะคะ แล้วก็จะมีบลูทูธในการโทรนะคะ แล้วก็ YouTube Google Map นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ Play Store นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะอัปเกรดหรือว่าโหลดแอปพลิเคชันต่างๆ เพิ่มเติมนอกจากที่ว่าต้องการนะคะ จะเป็นแอปของการดูหนังก็สามารถโหลดเพิ่มเติมได้นะคะ หรือว่าในส่วนของแอปเกมก็ได้นะคะ ค่ะเราก็จะมาดูฟังก์ชันอื่นนะคะ ก็ มี Google นะคะ Google Chrome แล้วก็ Google Map นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมี ของ YouTube นะคะ ก็สามารถเข้าไปเล่นได้เลยนะคะ ส่วน Android เวอร์ชันนี้สามารถเล่นได้สองหน้าจอนะคะ อย่างที่เดี๋ยวจะแอดมินจะทำให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปที่อ่า Google Map นะคะ นี่นะคะ เราสามารถฟังเพลง YouTube ไปได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ อีกฝั่งหนึ่งเราก็สามารถดู Google อ่า Google Map อีกฝั่งหนึ่งเราก็ฟังเพลง YouTube ได้โดยที่ว่าเพลงไม่ตัดนะคะ เดี๋ยวเราอ่า ในการเพิ่มเสียงบวกเสียงนี่ค่ะ จะมี นี่นะคะ ปุ่มด้านข้างคือบวกเพิ่มเสียงนะคะ นี่ค่ะลดเสียงก็เช่นกันค่ะ ข้างๆ แบบนี้นะคะ แบ็กกลับเพลงก็ย้อนตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ อ่ะ เอฟ เอ็ม ก็ฟังปกตินะคะ นี่ค่ะ อ่า รุ่นนี้ใครสนใจก็สามารถ โทรเข้ามาสอบถามหรือว่าเข้ามาดูหน้าร้านได้นะคะ ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะสำหรับตัว Android เจ็ด นิ้วนะคะ ค่ะ ก็ขอจบรีวิวกับ Jazz กับตัว Android เจ็ด นิ้วไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ